ลูกค้าสั่งสามสิบสองรูกับสี่สิบรูครับน่าจะเป็นอนุบาลต้นกล้าแน่ๆนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเจาะให้ดูครับ อันนี้ฝากล่องกุ้งนะครับขนาดกล่องกุ้ง เอาสามสิบสองรูก่อน เอามุมก่อนเลยครับ อืม เริ่มต้นผมจะเจาะให้ได้ยี่สิบรูก่อน ให้ตรงกัน อ่าตรงเป๊ะนะนี่อันนี้ได้ยี่สิบรูแล้ว ตรงนี้เราก็จะเจาะตรงกลาง อ่าเรียบร้อยครับ เจ็ดเดียวตรงไหม โอ้โหดูอันนี้เป็นลายรังผึ้ง เอ่อสำหรับแบบว่าถ้าเลี้ยงต้นกล้าบางคนเนาะเขาแบบว่า ให้มีระยะห่างสักหน่อยเนาะไม่แน่นเกินไปนะครับแบบนี้ก็โอเคนะสามสิบสองรูก็ถือว่ายังยังเป็นยอดขายที่ดีอยู่นะลูกค้าเห็นถามสั่งมาเยอะอยู่นะครับเรื่อยๆเขาได้สั่งมาเรื่อยๆนะ ระยะห่างมันก็สวยดี สามสิบสองรูนะครับผ่านไปต่อไปจะเป็นสี่สิบรูจัดให้ครับผมสี่สิบรู ง่ายๆครับ อืม เราเรียงเป็นแถวก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าง่ายมาก ไว้ก็จอดตรงนี้ ปึ๊บ อ่าเสร็จแล้ว สวยงามครับผมอ่าอาจจะไม่ตรงเป๊ะแต่ก็โอ้ก็สวยอยู่นะดู ยังไง ฝีมือนะครับ อ่าไม่ต้องวัด ไม่ต้องตีตารางนะครับสวยงาม นะครับไว้เลี้ยงต้นกล้าไว้เลี้ยงอนุบาลนะครับสามอันนี้สามสิบสองรูนะครับอันนี้สี่สิบรูนะครับเผื่อใครสนใจนะครับโอ้ก็จะมีอีกหนึ่งรูนะที่เจาะไปให้ลูกค้าเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวสามสิบรูนะครับอ่าเอาเรียงกัน อันนี้สามสิบรูครับ สามสิบรูสี่สิบรูนะครับ อันนี้ก็เป็นสามสิบสองรูนะครับ สนใจสั่งได้ครับ
แผ่นดินนี้ มีเรื่องราว คนเฒ่าคนแก่เล่าผ่านเรื่องเรา วันเล็ก ด้วยหัวใจ